สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Think Talk ของอาจารย์วิโรจน์อีกแล้วนะครับอาจารย์วิโรจน์เนี่ยอยู่มาก็นานแล้วเนาะ73 ปี หลังสงครามโลกไม่กี่ปีอาจารย์วิโรจน์ก็เกิดมาละนะครับ แล้วก็ใน ช่วงเวลานี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก โดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงเรื่องสื่อนะครับอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเกิดในยุคที่ทีวีขาวดำบางขุนพรหมช่อง 4นะครับ แล้วก็หนังสือพิมพ์มีไม่กี่ฉบับนะครับ แล้วก็มีรายการวิทยุจะต้องฟังละครวิทยุสมัยก่อนนะครับ พวกนี้แหละค่ะก็เป็นสื่อ เพราะฉะนั้นในสื่อสมัยก่อนไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับสื่อสมัยนี้ แล้วก็ไม่ได้กว้างขวางทั่วโลกทุกมุมโลกแบบสมัยนี้นะครับ ถึงยังไง สื่อก็คือสื่อ บางทีก็เรื่องจริงมั่ง บางทีเรื่องไม่จริงมั่ง <laughs> ไม่ใช่ว่าเรื่องโบราณเนี่ยมีแต่พูดเรื่องจริงหมดไม่ใช่นะ คนสมัยก่อนอ่ะพูดโกหกก็มี <laughs> นะครับพอมันยุคสมัยเนี้ยก็เลยเกิดความกังวลว่า สื่อมันเร็วเหลือเกิน ใครแบบเกิดเรื่องนิดหนึ่งก็สามารถขยายออกมาเป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับ มีมูลมีฝอยนิดเดียวแล้วก็มาปั้นเป็นช้างตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็มี fake news ปัจจุบันเนี่ย fake news นี่แพร่ระบาดมากเลย แพร่ยิ่งกว่าอีไวรัสนี่อีกนะครับผม อันนี้มันแพร่เข้าไปในความเชื่อของเรานี่สิครับ แล้วพอแพร่เข้ามาในความเชื่อเนี่ยทำให้วิถีชีวิตเราเปลี่ยนทำให้การบริโภคของเราเปลี่ยน เมื่อบริโภคของเราเปลี่ยนเสร็จเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้สิ่งนั้นมันเข้ามาเป็นของปลอมเป็นของไม่ดีเป็นของที่มีโทษ แล้วเราบริโภคเข้าไปเราใช้เข้าไปเนี่ย มันก็เกิดความเสียหายขึ้นมานะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการโฆษณาในสื่อออนไลน์เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยจึงต้องใช้วิจารณญาณกันอย่างมาก แล้วสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะวัดมาตรฐานของสื่อนั้นว่าจริงไม่จริงก็คือความเชื่อถือนั่นเองนะครับผม วันนี้อาจารย์วิโรจน์ไม่ใช่ชมตัวเองนะ 73 ปีมานี้อาจารย์วิโรจน์ก็พยายามจะครองตน พยายามจะสร้างความเชื่อถือมาตลอดเวลานะครับ วันนี้ถึงเอาความเชื่อถือที่ตัวเองสั่งสมมา 73 ปีเนี่ยมาวางลงในรายการ Think Talk นี่เลยนะครับ แล้วก็พูดในสิ่งที่ ให้ใกล้ความจริงมากที่สุด หรือว่าไม่ก็เป็นความจริงเลย ถ้าแบบมันอาจจะมีผิดเพี้ยนนะครับ ก็จะให้ใกล้ความจริงมากที่สุด แล้วถ้าเผื่อมีการผิดพลาดไป แล้วก็ไปเจอค้นไปวิจัยมาแล้วอะก็จะต้องรีบกลับมาแก้ข่าวทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดอะไรไปตรงนี้เนี่ย โดยเฉพาะเรื่องความงามเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ เราจะเอาของมาใช้ใช่ไหมใช้ให้มันสวย แต่ถ้ามันเป็น fake news เข้ามาใช้เข้าไปอ้ายตายแล้วมันไม่สวย แล้วหน้าพังไปเนี่ยบาปนะครับบาปจริงๆนะครับผมเอาละครับวันนี้ก็มาเป็นการยืนยันนะครับว่าพูดอะไรออกไปแล้วนั้นสิ่งนั้นเกิดจากประสบการณ์ตรงของชีวิตสิ่งนั้นเกิดจากการศึกษามาบางทีต้องถึงกับวิจัยมาซะซ้ำไปนะครับผมเอาละครับแล้วก็สิ่งดีๆก็จะพูดในตอนต่อไปจะเป็นอะไรติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง O'White ที่สนับสนุนรายการ Think Talk ของอาจารย์วิโรจน์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ